โตแล้ว ปลาอะไรวะ ไอช่อนหรือว่าไอโดวะ โอเคนะวันนี้เราได้ไอตัวยักษ์นี่ ดู ว้าว ใหญ่มากนะทุกคน ดู ปลาช่อนนะครับไม่ใช่ปลาชะโด ตัวนี้2 กิโล 2 ขีดนะ ใหญ่มากเลย นานมากเลยไม่ได้เจอไซส์นี้ Yo, assalamualaikum FC dah. Hari ni kita nak mari cari ikan we be. Ikan we jadi ikan we ni. Hujan ni. โอเคนะครับทุกคน วันนี้ผมจะมาหาปลาช่อน อาจจะเจอคอกนะ เห็นฝนออกมา 2-3 วันแล้ว น่าจะเจอคอกแหละ ถ้าคอกนี้เราตกได้เราก็ปล่อยนะ Jadi ikan we ni kalau kita ngai boleh lah deh. Kita lepas tak apa ikan we tu. Tak pelik mana ni deh. Kita bayar mana juga. Kalau gua tu minta tiktang sikit lah deh. Tang sekali sore กดไลค์กดแชร์ tak kira. ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นช่องทางในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาปลาช่อนนะอาจจะเจอนะวันนี้ เผื่อจะเจอไซยักษ์สักตัวหนึ่ง ปี 67 นี้ยังไม่ได้เลยนะแต่บางทีอาจจะเจอทอฟฟี่ก็เป็นไปได้ Jadi ni jumpa ทอฟฟี่เลยอ่ะที่ท่านนี่ Sebab ada boleh saya kabut lagi. Aduh. วันนี้วันที่20เท่าไหร่อ่ะ25นะ เกือบ1 เดือนแล้วไม่ได้ปลาหลุดตลอดเลยช่วงนี้ แต่ก็ไม่เป็นไร อนาคตที่สดใสก็ต้องสู้ครับ <laughs> โอเคนะเดี๋ยวรอชมว่าจะเจอตัวหรือไป เบรดแน่น โอเค นั่นเลย โดนแล้ว ปลาอะไรวะ ไอ้ช่อนหรือว่าไอ้โดวะ ฮะ โอ้ โคตรปลาช่อนเลยวะ ว้าว ว้าว ชุบโอ้โห กี่โลวะเนี่ย ว้าว อัลฮัมดุลิลละห์ทุกคน โอ้โห โอ้โห ว้าว โคตรปลาช่อนเลย โอ้ ไม่กี่ไม้ทีนะครับ กัดเพนซิลทุกคน โอ้ ใหญ่มาก ว้าว โอ้สวยนะตัวนี้3 โลไหมเนี่ย <laughs> โอ้ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับทุกคน ดู เพนซิลนะครับ เต็มเต็มเลย ใหญ่นะทุกคน โอ้ นะครับทุกคน โอเคนะวันนี้เราได้ไอตัวยักษ์นี่ ดู ว้าว ใหญ่มากนะทุกคน ดู ปลาช่อนนะครับไม่ใช่ปลาชะโด ตัวนี้2 กิโล 2 ขีดนะ ใหญ่มากเลย นานมากเลยไม่ได้เจอไซส์นี้ เห็นไหมเห็นไหมโอ้โห นี่เลย เหยื่อตัวนี้เลยนะทุกคน เพนซิล หรือหน่วยซิลก็เรียกได้นะโอ้ อันนี้ซื้อมาจากในกลุ่มมานะได้ราคาฟลุกดู เห็นไหม โอเคนะสำหรับงานชะโดแต่ว่าปลาช่อนก็ตีได้นะโอเค เดี๋ยวเราจะทำการปล่อยนะโอเคนะครับ ฝากได้ ไป go.